สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้พามาดูเชฟเทอร์เบลเซอร์นะครับคันนี้มาจากปราจีนบุรีนะ ก็คันนี้เป็นชุดแนวฟังเพราะนะฟังเพราะแต่ว่าทรงเหมือนกับเน้นลั่นเนาะมีตู้ท้ายมีอะไร ถ้าจะทำตู้ท้ายนะฮะอันนี้เป็นตู้ที่เตี้ยที่สุดละ ที่ลองคำนวณอยู่ตัวนี้จะเตี้ยสุดแล้วจะสูงกว่าทุกยี่ห้อเลยที่ผมทำ พวกตู้ที่เน้นเตี้ยนะครับอันนี้จะ เตี้ยสุดแล้วได้เท่านี้นะครับถ้ายกเบาะขึ้นมาก็จะ เบาะจะสูงกว่านี้เยอะนะครับเบาะเทอร์เบเซอร์นะครับแต่ว่าตรงพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กกว่ายี่ห้ออื่นนะครับดอกมันจะตะแคง นะฮะดอกมันจะเอียงมาทางนี้เห็นไหม ก็ปกติยี่ห้ออื่นเขาจะตรงแล้วก็เอียงแหงนอย่างนี้มันก็จะทำให้ ตัวเตี้ยลงมาได้แต่นี้มันเตี้ยลงไม่ได้นะครับเพราะว่าปริมาณไม่พอนะ หลักๆเลยก็คันนี้ก็ ทรงเหมือนงานโชว์แต่เป็นแนวใสๆฟังสบายๆไม่ได้เน้นโหดอะไรมากนะครับ sub ก็จะเป็น10 นิ้วนะฮะ180แล้วก็จะมีชุดกลางแหลมด้านท้ายเป็น6 นิ้วนะครับ ประมาณนี้เป็นตู้ bandpass ยิงขึ้นหลังคานะเพราะว่า ถามว่าถ้าชอบ ฟังนอกรถจริงจังเลยอ่ะยิงออกหลังจะดีกว่าแต่ว่าต้องดู step ว่า เจ้าของรถเนี่ย เน้นแบบขับรถฟังดังๆด้วยหรือเปล่านะครับถ้าขับรถฟังแบบดังๆด้วยมันๆด้วยอย่างเงี้ย ยิงออกหลังเนี่ยเวลาปิดฝาท้ายมาฝาท้ายมันจะกระพือ ฝาท้ายมันจะกระพือหนักหน่อยนะฮะแล้วก็ผมเคยแดมไปแล้วมันก็อยู่นะฮะแต่ว่า มันก็ยังมีเสียงรบกวนบ้าง ลูกค้าไม่ได้เน้นโหดอยู่แล้วก็เลยยิง pot ขึ้นหลังคาอย่างนี้นะครับ ซึ่งดีว่าออกหน้าเยอะนะครับออกหน้าเนี่ยเวลาพับเบาะขึ้นมาฟังไม่ได้แล้วก็เวลาฟังนอกรถเสียงก็ไม่มาเลยนะฮะอันนี้เวลาเปิดฝาท้ายฟังเพลงนอกรถเนี่ยฟังเบาๆชิวๆเนี่ย มันก็จะมีเบสคลอออกมาข้างนอกด้วยนะครับยังพอมาอยู่แล้วก็ไปข้างหน้าด้วยไปข้างหลังด้วยนะแต่ถ้ายิงไปหน้าเลยเนี่ยมันจะเบสจะออกหน้าอย่างเดียวออกหลังไม่มีเลยเสียงกลางมันก็จะจัดไปถ้ามีกลางยิงท้ายแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็จริงๆถ้าชอบตู้ท้ายอ่ะ จะให้เตี้ยกว่านี้ก็ได้ถ้าไม่ฟังดังจริงๆนะครับก็ทำเป็นตู้เปิดหรือตู้ slot pot เนี่ยตู้ก็จะเตี้ยลงประมาณนี้นะ ตู้ก็จะเตี้ยลงอยู่ประมาณนี้ได้อยู่นะฮะอันนี้เป็นตู้ bandpass ก็เผื่อลูกค้าจะบูอ่ะก็มันเหมือนมีของแต่จริงๆโทนอ่ะจะเป็นฟังนุ่มมากกว่าเบสจะออกนุ่มๆใสๆเสียงแหลมรายละเอียดดนตรีดีอะไรเงี้ยประมาณนี้
เรา อย่าเสียงดังนะครับอย่าเสียงดัง ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นรำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าป่าเย็น ข้ามันลูกทุ่งเองก็ คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ถ้าเองมองข้า บัวก็ลา สมัยสุดที่ยัง ทนได้ ตามใจเธอแก้วตา จะเป็นหรือชายข้าก็ยังคายมุงแบบของข้า เองอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า เองจะเกลียดข้าไม่ว่าสักหน่อย
เสียงคุยครวญหวนมากับลม ที่สะอื้นฟื้นระทมค่ำคืนฟื้นคมใจเหงา คุยครางครวญพี่หวนกัน ถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าว พี่ยังเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาให้หน้า จากจอสู่กรุงเทพมหานคร ตะครอนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าฟ้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้าพลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง
เสียงกลางแหลมก็จะเป็น speaker plus ครับทั้งคันเลยนะ ส่วนหน้ารถก็เช่นเดิมนะครับก็จะมีเบื้องใส่กาวนะครับแล้วก็แท่นฟิวแยกมีฟิวแยก2ตัวแท่นฟิวก็แยกออกไปต่างหากเลย ก็ปลอดภัยแน่นอนกว่านะครับเพราะว่าไม่ต้องมาแปะไว้แถวๆนี้ เดี๋ยวฟิวละลายแล้วมันทะลุลงไปนะครับอันนี้ก็ทำแท่น มันทำแท่นค่อนข้างยากนะครับต้องต่อเหล็กต่ออะไรอย่างนี้นะฮะแต่ก็แข็งแรงนะฮะ ด้านหน้านะครับคันนี้จะใส่เป็นลำโพง8นิ้วนะครับ8นิ้ว speaker plus นะครับแล้วด้านบนก็จะเป็นหูช้างจานนะหูช้างจานอันนี้ปั้นขึ้นมาเองนะครับ งานปั้นเนี่ยจะหุ้มด้วยผ้าอัลคาทาร่าครับ เพราะว่าถ้าหุ้มหนังนะจะหุ้มไม่ลง แต่ถ้าลูกค้าอยากได้หนังเนี่ยก็ส่งเย็บได้นะครับเย็บได้ส่งเย็บได้แต่มันจะมีรอยด้ายเดินบางคนเขาไม่ชอบนะครับอันนี้จะเป็นอัลคาทาร่ามันจะดูหรู ก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่อันเนี้ยที่มันต้องปั้นก็คือว่า มันจะมีสวิตช์ กระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะมองข้างมันใช้งานได้ด้วยนะครับ คือเชฟมันจะอยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าย่อ ถ้าของอีซูมันจะอยู่บริเวณนี้ เชฟมันจะอยู่ตรงนี้ก็เลยต้องปั้นยังไงก็ต้องปั้นเองอยู่แล้วนะ ถ้าชอบ ไม่ชอบอัลคันทาร่ามันดูแบบดูเกาะฝุ่นง่ายก็หุ้มเป็นหนังก็ได้ครับแต่ว่าเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วก็เวลาจะมากขึ้นนะครับอันนี้ ถ้าจอดรถได้นานก็หุ้มได้นะครับส่วนชุดเปิดนะครับชุดเปิดจะเป็นจอเปลี่ยนจอใหม่นะครับอันนี้เป็นจอ 2K นะครับ จอ 2K RAM 4 DSP ในตัวเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับนี่ครับ จริงๆไม่ต้องใช้ปลีก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ปลีไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าอันนี้จะมี Equalizer มาให้ใช้งานเนี่ย 31 band นะฮะ31 band แล้วก็มี crossover มาให้ตัด ทุกช่วงลำโพงเลยครับตั้งแต่ชุดหน้า low high นะครับลำโพงหน้าลำโพงหลัง low high นะครับ แล้วก็ subwoofer ตัดได้นะฮะ นี่ครับตัดความถี่ octave นี้ครับเห็นไหม ได้ถึงความถี่24 octave จริงๆเสียงดีเลยแล้วก็ มี time alignment มาด้วยก็คือมันก็คือ DSP ย่อมๆแล้วครับที่อยู่ในเครื่องนี้เลย แต่ถามว่าถ้าลูกค้าไม่ค่อยถนัดที่จะใช้นะอันนี้ผมก็เลยใส่ pre ให้ลูกค้าไปด้วยนะครับเป็น pre 5 band เอาไว้ ปรับเบสปรับเบสแบบเอาไว้นุ่มแน่นได้แค่นั้นเองครับที่เหลือก็ไม่ได้ปรับอะไรว่าหลักๆจะใช้ในนี้อยู่แล้วนะฮะ นี่ครับก็จะตัดได้ทั้งชุดกลาง คือจอถ้าจะให้เสียงดีด้วยราคามันจะต้องสูงขึ้นมาหน่อยมันจะได้ option พวกนี้มาแต่ถ้าเราซื้อจอถูกๆเนี่ย มันก็จะได้แค่สเปคเร็วแรงอะไรเฉยๆนะมันก็เรื่องเสียงก็จะด้อยไป นะแต่ถ้ามีงบก็แนะนำแบบนี้นะมี DTS ก็มีนะครับ นะฮะ ก็ได้ค่อนข้างดีนะฟังก์ชันดี เน้นเสียงแล้วก็เครื่องก็จะเร็วแรงความคมชัดสูง เพราะว่าเป็นจอ 2K จอ 2K แล้วอันนี้ผมลงแอปเป็น YouTube Premium ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เนี่ย ลงถ้าซื้อจอที่ร้านก็จะมี ลง YouTube Premium ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตุ่มไม่มีเลยไหมตุ่มบวกลบตรงนี้ไม่มีแล้วสังเกตนะครับ ก็มันจะมีไอคอนสำหรับรถที่ไม่มี control พวงมาลัยนะครับมันก็จะมีไอคอนขึ้นมาอย่างนี้ นะแล้วก็มาเร่งบวกลบตรงนี้นะ แต่ถ้ารถที่มี control พวงมาลัยก็เร่งเสียงเบาเสียงที่นี่ได้นะครับนะฮะ ก็ไอคอนก็ปิดไปก็ได้ถ้าใครไม่ชอบนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้แล้วก็จะมี ป้านคอนโซลกลางขึ้นมาใหม่ ป้านคอนโซลกลางก็จะมีที่จุดบุหรี่ แล้วก็แอร์หลังสวิตช์แอร์หลังยังอยู่ ก็วัดโวลต์นะวัดโวลต์ก็มีให้ทุกคันอยู่แล้ว ก็สวิตช์ไฟประดับ นิดหน่อย ประมาณนี้นะครับ เป็นงานปั้นนะครับเข้ารูปสวยงาม ใช้ประโยชน์ได้ รถใหญ่พื้นที่กว้างนะครับผมก็จะใส่เป็น power amp AB ไปให้นะครับก็จะมีที่คุมสายให้อย่างนี้นะฮะนี่ จะได้ไม่เหยียบขั้ว แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะ AB เนี่ยมันร้อนนะ เสียงกลางที่เราใช้ก็จะมีผลกับตัว power amp อันนี้ผมใช้วิธีแมทสินค้าเอาส่วน power amp ขับเบสก็จะเป็นอยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เลยนะก็จะเป็น อันนี้จะใส่เป็นแอมป์ดิจิตอลนะครับ1,500 วัตต์วัตต์ไม่เยอะกำลังพอดี ก็สนใจงานติดตั้งแนวนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 089-6440504 ช่องทางการติดตามก็จะมีทั้ง TikTok YouTube Facebook นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ